สายฝนและบ่อน้ำสอนธรรม ในขณะที่พระกำลังพูดอยู่นี้ สายฝนจากบนฟ้าก็โปรยลงมาสู่ดิน ผู้หญิงคนหนึ่งมีความทุกข์ใจทุกข์กายมาก เพราะรู้สึกว่าตัวเองนั้นต่ำต้อยและไร้ค่าเหลือเกิน ผู้หญิงคนนี้ก็เลยไปปรึกษากับพระอาจารย์ แล้วก็เล่าให้พระอาจารย์ฟังว่าทำไมชีวิตของเขาดูต่ำต้อยไร้ค่า และดูราวกับว่าชีวิตนี้ไม่ดีเหมือนใครเลย พระอาจารย์จึงบอกเขาว่าเจ้าจงมองน้ำด้านหน้าเจ้าสิ บ่อน้ำที่อยู่ด้านหน้าเจ้าเห็นไหมว่าน้ำนั้นเนี่ยมนุษย์เราจะเห็นว่ามันไร้ค่า แต่เจ้ารู้ไหมว่ามันสามารถพัฒนาขึ้นไปสู่บนดินได้ ซึ่งหมายถึงว่าวันใดวันหนึ่งมันจะระเหิดเหือดขึ้นไปสู่ฟ้า เพื่อที่จะให้ประโยชน์กับเราในวันนี้ ฉะนั้นทุกๆสิ่งหรือมนุษย์เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองจากคนไร้ค่าให้เป็นคนที่มีประโยชน์ได้ เพียงแต่ว่าเรามีความอดทนมากพอหรือไม่ มีความพยายามในการเพิ่มเติมดีพอหรือยัง รวมถึงมีสติและปัญญาในการแก้ไขทุกสิ่งให้เกิดคุณค่ากับตนเอง วันนี้จึงนำธรรมะเรื่องของน้ำมาเป็นธรรมทานกับทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมครับ